ครับ เพื่อนๆเราบางคนก็ยังบ่ทันรู้ว่าแมงกอกมันเป็นแบบใดนี่แหละครับ ตัวแมงกอกนะครับนี่ นะครับ อันนี้คือตัวแมงกอกนะครับ นี่ครับนี่ อันนี้คือตัวแมงกอกนะครับ มืดนะครับมืด เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู มันมืดเนาะมองไม่เห็นไม่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดู ชัดเจนไปเลยนะครับ นี่คือแมงกอกนะครับนี่ อันนี้คือแมงกอก กับปีละครั้งนะครับที่เราจะได้กินนะครับ อันนี้คือแมงกอกคล้ายๆแมงคลามนะครับ ตัวนี้ก็ มันจะเป็นตัวเมียนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวเมียนี่ จะเป็นตัวเมียนะครับ นี่ นี่มันจะเป็นตัวเมียนะครับ ถ้ามีเขาเนาะนี่มีเขานี่ จะเป็นตัวผู้นะครับนี่ นี่ เป็นตัวผู้นะครับนี่ นี่คือแมงกอกนะครับ เพื่อนๆเราทุกคนนะครับ มาให้ดูกันนะครับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นแมงป่าปีละครั้งนะครับที่เราจะได้กิน เอามาทอดนะครับ แล้วก็ โรยด้วยรสดีนะครับ รสชาติ สุดยอดมากนะครับ ครับ นี่ครับคือแมงกอกนะครับเพื่อนๆ